วันนี้มารีวิว City Hatchback รุ่น SV นะครับสีขาวแพลตินัมมุกนะครับแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ครบเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกัน
ในรุ่น SV นะครับตัวกระจังหน้าของเขาก็จะเป็นโครเมียมสีเงินแบบนี้นะครับแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟธรรมดายังไม่ใช่ LED นะครับไฟก็จะเป็นสีส้มนะครับแล้วก็ยังไม่มีไฟตัดหมอกด้านล่าง ส่วนตัวล้อก็จะเป็นขนาด 15 นิ้วนะครับลายแบบนี้เลย กระจกข้างก็มีไฟเลี้ยวให้นะครับอันนี้ก็ติดตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับมีติดฟิล์มให้ติดคิ้วกันสาดให้แบบนี้เลยนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับไฟท้ายก็เป็น LED ทุกเกรดรุ่นเลยของ City Hatchback นะครับคันนี้มีติดตั้งเซ็นเซอร์หลัง 2 จุดเพิ่มให้ด้วยนะครับก็จะมีเสียงเตือนเวลาใกล้ชนด้านหลังนะครับ เปิดออกมาด้านหลังตัวนี้ก็จะมีชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับสำหรับคันนี้นะก็เป็นพวกสายพ่วงแบตสายลากจูงไฟฉายส่องสว่างนะครับมีหมอน 2 in 1 ให้แล้วก็ถาดท้ายของแท้นะครับตัวหมอนอันนี้ก็สามารถพลิกด้านในออกมาเป็นหมอนรองคอได้ City Hatchback ในรุ่น SV เนี่ยภายในเป็นสีดำล้วนนะครับไม่มีสีเบจเข้ามาผสมเหมือนกับตัว 4 ประตูนะครับจอก็เป็นทัชสกรีนมีกล้องหลังให้นะครับจอก็เล่นวิทยุบลูทูธ USB เชื่อม Apple CarPlay หรือ Android Auto ก็ได้นะครับระบบปรับอากาศก็เป็นแบบอัตโนมัติแล้วก็ตรงชายประตูนี้ก็มีติดคิ้วบันไดของแท้ให้ด้วย สำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่อง 1,000 เทอร์โบนะครับอัตราเร่งอยู่ที่ 122 แรงม้าเลยนะครับก็ถือว่าอัตราเร่งเยอะกว่าเครื่อง 1,500 ปกติทั่วไปนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับสามารถได้ถึงประมาณ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรเลย
สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจออกรถ City Hatchback นะครับคอมเมนต์มาสอบถามข้อมูลเบื้องต้นได้นะครับสำหรับโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 1.85% เท่านั้นนะครับแล้วก็มีส่วนลดมีของแถมนะครับซึ่งเลือกเป็นตัวชุดแต่งรอบคันสเกิร์ตสปอยเลอร์ก็ได้นะครับผมหรือว่าติดต่อทางไลน์ก็ได้นะครับก็ไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วก็คลิกลิงก์ไลน์มาคุยกันได้เลย